ย ตามแบบฉบับของท่าน ฉันฆ่าคนไปหลายคนแล้ว และไม่มีใครเลยที่ฉันต้องกลัว ที่จะเผชิญหน้าอีก ใช่แล้ว มีคนมากมายที่เคยเป็นเพื่อนกับฉัน และฉันก็ยินดีที่จะดมกลิ่นพวกเขา แต่นั่นไง ที่นั่น ท่านมีวิธีของท่าน และฉันก็มีวิธีของฉัน แต่ละคนมีวิถีทางของตัวเอง และไปในที่ของตัวเอง วัวที่เลี้ยงไว้ในทุ่งหญ้า จะตายในทุ่งหญ้าที่อุดมสมบูรณ์ และฉันก็เช่นกันมะคูมะซาน ฉันหยาบกระด้าง ฉันรู้ และเมื่อเลือดของฉันอุ่นขึ้น ฉันไม่รู้ว่าฉันควรทำอะไร แต่ถึงกระนั้นท่านจะเสียใจเมื่อครอบงำฉัน และฉันก็หลงทาง